สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ วันนี้มาชวนทำผ้ารัดผมแบบผูกหูกระต่ายแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีได้ขนาดสี่พลายค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ครูต่ายจะใช้เข็มเบอร์ เจ็ดทับศูนย์ค่ะ อยากให้มันออกมาหลวมๆ นิ่มๆหน่อยนะคะ ไม่อยากให้แน่นมาก แล้วเราก็มีกรรไกรค่ะ แล้วก็เข็มนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ง่ายนะคะ แล้วก็น่ารักดีค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่เจ็ดนะคะ เราก็ทำสลิปน็อต แต่ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ สลิปน็อตแล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่อีกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะถัก X หรือ Single Crochet ลงในโซ่ตัวที่เจ็ดค่ะ Single Crochet โซ่สองแล้วก็ Single Crochet ลงในหลักเดิม ลงในหลักเดิมนะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งหลักมาถัก Single Crochet เหมือนเดิมในหลักนี้ Single Crochet แล้วก็โซ่สองแล้วก็ Single Crochet ในหลักเดิม แบบนี้เอง แค่นี้เองค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเว้นช่องหนึ่งแล้วก็ไปถักช่องนี้ Single Crochet โซ่สองแล้วก็ Single Crochet ในหลักเดิม แล้วก็เว้นหลักหนึ่งจนมาถึงช่องสุดท้าย ก็เป็น Single Crochet โซ่สองแล้วก็ Single Crochet แล้วเราก็พลิกกลับ พลิกกลับเนี่ยค่ะ เราจะดึงห่วงเนี่ยให้สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เราไม่ถักโซ่นะคะ เราก็จะถัก Single Crochet ลงในโซ่สองของแถวที่แล้วเลยนะคะ ลงในโซ่สองของแถวที่แล้ว เราถักเหมือนเดิมค่ะ Single Crochet โซ่สองแล้วก็ Single Crochet ลงในช่องเดิม แล้วก็ข้ามมาถักในโซ่สองของแถวที่แล้ว เหมือนเดิมค่ะ single crochet โซ่สอง แล้วก็ single crochet อยู่เข้าไปในหลักเดิม อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เหมือนเดิม single crochet โซ่สอง แล้วก็ single crochet ในหลักเดิม สุดท้ายก็เช่นกันค่ะ single crochet โซ่สอง แล้วก็ single crochet แล้วก็พลิกกลับ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องถักโซ่ ไม่ต้องถักโซ่นะคะ single crochet โซ่สอง แล้วก็ single crochet ลงไปได้เลย single crochet โซ่สอง single crochet แล้วก็เราหาช่องโซ่สองให้เจอนะคะ ก็ single crochet โซ่สอง และ single crochet เหมือนเดิมนะคะ single crochet โซ่สอง แล้วก็ single crochet อันนี้ก็เช่นกัน single crochet โซ่สอง single crochet แค่นี้เองค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ความยาว ตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งของครูต่ายเองเนี่ย ก็จะ ยาวประมาณ สามสิบ นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราถักให้ได้ความยาวประมาณ สามสิบ นิ้ว หรือแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการ เพื่อที่เราจะเอามา ผูกเป็นหูกระต่ายข้างบนได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ของครูต่ายประมาณ ยี่สิบแปด นิ้ว ก็ได้แล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็ได้นะคะ คือแล้วแต่ศีรษะของเราอะค่ะ ถ้าเราถักยาวเนี่ย หูกระต่ายที่เราผูกมันก็จะเหลือเยอะ แล้วก็แล้วแต่เส้นด้ายด้วย ถ้ามันเป็นเส้นด้ายที่มีความยืดหยุ่น เขาก็จะรัดได้ นะคะ เราถักไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ เมื่อเราถักมาได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะถักขนาดไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ ของครูต่ายก็ ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งมันจะยืดอีกนะคะ มันจะยืดได้อีก พอเราได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ เราก็ ถักโซ่หนึ่งล็อกเอาไว้ แล้วเราก็ ตัดได้ หลังจากนั้นก็ เก็บปลาย เข้าไปในชิ้นงาน นี่ค่ะ เราก็จิ้ม เข้าไปเก็บในชิ้นงาน จิ้มเข้าไป ไกลๆเลยนะคะ จนสุด เศษด้ายที่เรามีอะค่ะ ยิ่งไกลก็ยิ่งดี แล้วเดี๋ยวส่วนเกินตรงนี้เราค่อยไปตัดทิ้ง แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ผูก เป็นหูกระต่าย ด้านนี้เรายังไม่ได้เก็บ อันนี้ก็ครูต่ายก็จะเก็บเร็วๆนะคะ เพื่อนๆ จะได้ไม่เสียเวลา วิธีเก็บก็พยายามจิ้มเข้าไป จนสุดปลายด้ายเลย วิธีผูกนะคะ เราก็ขวาทับซ้าย ขวาทับซ้ายแล้วก็ซ้ายเนี่ยค่ะ ขึ้นมา แล้วก็ซ้ายทับขวา จริงๆมันก็คือเส้นเดิมแต่มันสลับข้างกันนะคะ มันก็จะออกมาเป็น โบสวยๆแบบนี้ค่ะ มันจะไม่พลิกไปพลิกมา อันนี้เราก็ดึง ให้แน่นตามที่เราชอบได้นะคะ เวลาแกะก็จะแกะไม่ยากค่ะ อันนี้ตอนครูต่ายถักอะ ครูต่ายถักความยาว สามสิบ แต่อันนี้ยี่สิบหก แต่ว่าด้ายคนละอย่างกัน แล้วก็เข็มคนละเบอร์กัน เวลามันยืดออกมาเนี่ยก็เห็นไหมคะว่าขนาดก็จะต่างกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ